สวัสดีจ้า สวัสดีคนวันจันทร์ค่ะ วันจันทร์ดวงรายสัปดาห์ เก้าถึงสิบหก เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สัปดาห์ที่สองของเดือนกันแล้วนะจ๊ะ หกไม้เท้า เมจิก และราชาเหรียญ อู้ลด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  คนวันจันทร์กดไลค์กดแชร์กดสาธุน้อมรับไว้เลยค่ะ ราชาเหรียญนั่งบัลลังก์นั่งร่ำรวยนั่งรับทรัพย์จับเงินก้อน มีโอกาสได้เจอเศรษฐีมหาเศรษฐีเจอผู้ใหญ่ใจดี เจอเจ้าสัวนักธุรกิจนักลงทุน เพราะฉะนั้นสิ่งที่โดดเด่นที่สุดในสัปดาห์นี้คือเงิน ราชาเหรียญนะลงทุนมีผลกำไร มันเป็นไพ่เจ้าสัว เจ้าสัวนักธุรกิจนักลงทุนเจ้าของธุรกิจกิจการ โชคก้อนใหญ่ คนให้เงินให้งานให้ผลประโยชน์ คนเลี้ยงดูคนเปย์ อืม เลิศ The Magic คือพรสวรรค์ คำพูด การเจรจา การเจรจาค้าขายสำเร็จ ตกลงจะเซ็นสัญญาสำเร็จ ทำธุรกรรมอะไรใดๆสำเร็จ ถ้าต้องใช้ปากในการหาเงิน วันจันทร์ สามารถทำได้สำเร็จ ประเด็นสุดท้ายคือเครดิต ความไว้วางใจและความน่าเชื่อถือ ซึ่งตรงนี้มันจะต่อยอดได้ ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจกิจการหรืออะไรใดๆ คุณจะได้เงินตามเป้าที่หวังตั้งใจไว้ เงินสัปดาห์นี้ดีมากๆ เด่นมากๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือเกื้อกูลสนับสนุนส่งเสริม การเงินมาดีทั้งหมดทั้งเรื่องงาน ผลงาน โชคลาภ การลงทุน คนช่วยเหลือ คนเปย์ คนสนับสนุนส่งเสริม ข้อเสียมีอยู่อย่างเดียว อย่าป๋า อย่าหน้าใหญ่ จำไว้นะ ได้มาเยอะก็หมดเยอะ อย่าหน้าใหญ่ อย่าใจดีมากเกินไป ขอพูดถึงวัตถุมงคลเลยอะ ฉันเห็นไพ่คนอ้วนแล้วฉันก็ต้องให้นะ วันจันทร์ใครที่ยังไม่มีสามพระอรหันต์ไว้บูชา คนอ้วนๆคนนี้คือใคร พระสังกัจจาย พระศิวลีพระอุปคุต เดือนนี้มันเป็นเดือนเศรษฐี สัปดาห์ที่สองเป็นจังหวะดวงดี ควรพกสามพระอรหันต์บันดาลโชคลาภติดตัว เสริมเสน่ห์ เสริมเมตตา ป้องกันผี ป้องกันภัย เสริมดวงโชคลาภ มีกินมีใช้ไม่หมดไม่อดตาย สองร้อยสามสิบเก้า ส่งฟรีไม่มีปลายทาง จะบูชาส่วนตัวจะซื้อ จะบูชาเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับคนที่คุณรักก็ได้ค่ะ แคปหน้าจอไว้นะ สองร้อยสามสิบเก้า ไม่มีเก็บปลายทางนะ ช่วงนี้ความรักโดยรวมคนโสดดี คนโสดมีโอกาสได้เจอคู่ มีโอกาสได้เจอบุพเพสันนิวาส การถูกกำหนด โชคชะตาฟ้าดิน ผู้อย่างรู้การถูกกำหนดโดยโชคชะตาหนีไม่พ้น สุดท้ายก็ต้องเจอกัน แต่บางครั้งบางอย่างก็ไม่ต้องรีบร้อน ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป หนทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คน เราจะอยู่ดี เราจะมีความสุข เราจะสบายใจ ถ้าเราได้คู่ครองที่ดี สำหรับเรื่องของคนที่มีคู่อยู่แล้ว อย่าเยอะ อย่าเยอะวงเล็บ อย่ารู้เยอะรู้มาก เอาหูไปนา เอาตาไปไร่ จงไว้ใจ จงเชื่อใจ ถ้าทำตัวอยากรู้อยากเห็นอยู่ตลอดเวลา มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้น สุดท้ายมันจะระวังระแวงซึ่งกันและกัน พฤติกรรมเป็นตัวตัดสิน ไพ่แบบนี้ให้เวลาเป็นตัวพิสูจน์ ให้การกระทำเป็นตัวพิสูจน์ ไพ่ไม่ได้มีอะไรไม่ดี สำหรับคนมีคู่ในสัปดาห์นี้ คนวันจันทร์สบายใจได้ ไม่ได้เห็นเรื่องของการนอกใจ แต่บางคนจะเป็นฟีลวิตกจริต ก็เซนส์ฉันมันบอกมันอยู่ บางครั้งเซนส์ก็เท่ากับความเพ้อเจ้อนะคะ เซนส์บางครั้งก็คิดไปเองนะคะ อันนี้ก็ต้องดูดีๆด้วยนะ ถ้ามันดีอยู่แล้วอย่าไปชักใบให้เรือเสียนะจ๊ะ อย่าหาเรื่องนะคะ ส่วนเรื่องของการงานดีมาก ไพ่ใบนี้คือแม่ทัพ แม่ทัพที่ไปรบ รบกลับมาแล้วชนะ แสดงว่าก่อนหน้านี้ ถ้ามีปัญหาเคลียร์ได้ ถ้าต้องเป็นผู้นำ ถ้าต้องเป็นหัวหน้าโปรเจกต์ หัวหน้างาน หัวหน้าโครงการอะไรใดๆ จะมีโอกาสพิสูจน์ฝีมือได้แสดงศักยภาพ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คนสรรเสริญแซ่ซ้องเนี่ย มันหมายความว่าคนยอมรับในฝีมือเรา คนยอมรับในผลงานเรา คนวันจันทร์ขอแค่กล้าคิดกล้าตัดสินใจ ขอแค่มีความเป็นผู้นำ เห็นไหม มันเป็นไพ่ The Hero ฮีโร่ก็ต้องมีความเป็นผู้นำมีความกล้า เพราะฉะนั้นโลกนี้มันไม่ได้สวยงามเสมอไป แต่คุณสามารถเอาชนะปัญหาและอุปสรรคได้สำเร็จในหน้าที่การงาน เครดิตความไว้วางใจความน่าเชื่อถือส่งผลต่อธุรกิจกิจการ การค้าการขายการลงทุน การทำอะไรร่วมกับต่างชาติต่างภาษาสำเร็จ คนที่เป็นเจ้าของกิจการ ประวัติที่ดีนะ เครดิตที่ดีที่สั่งสมมาเป็นระยะเวลานาน จะเอื้อต่อผลประโยชน์ทางธุรกิจ เจรจาตกลงอะไรในสัปดาห์นี้ได้นะ ใครจะเปลี่ยนงานย้ายงานได้นะ โดยเฉพาะคนที่อยากเปลี่ยนสายงาน The Magic นะมันเป็นไพ่รอบรู้ รอบด้าน รู้หลากหลาย เป็นคนที่รู้ทุกเรื่อง อาจจะไม่เก่ง แต่รู้ทุกเรื่อง ไพ่ใบนี้หมายถึงการมีทักษะพรสวรรค์และความรอบรู้ เรียนจบมาไม่ตรงสายก็ได้ อยากจะแหวกแนว อยากจะไปทำอะไรอย่างอื่น ถ้าพร้อมเรียนรู้ทำได้เลย คือว่าอย่าไปยึดติดกับใบปริญญา ใบปริญญาไม่ใช่ตัวที่จะมาตีกรอบว่าคุณต้องทำอาชีพนั้นอาชีพเดียว เรียนรู้ใหม่ๆ เปลี่ยนสายงานได้ ใครจะเรียนดูดวง เรียนโหราศาสตร์ไทย เรียนตัวเลข หรือมาเอาดีในเรื่องของการพยากรณ์ ก็สามารถเรียนรู้เพิ่มเติมได้นะ ย้ำนะ ดวงการเงินกำลังจะดีนะ อยากให้มันง่ายๆ อยากให้มันสำเร็จสำเร็จอ่ะ บูชาสามพระอรหันต์เชื่อฉัน ฉันการันตี พระพุทธเจ้ายกย่องสามพระอรหันต์สามองค์นี้ว่าเป็นสุดยอดในการบูชาแล้วจะมีลาภมากนะคะ สุขภาพอ้วน หนึ่งคืออ้วนนะ ระวังน้ำตาลหัวใจแล้วก็คอเลสเตอรอล น้ำตาลสูงก็จะเป็นเบาหวาน ไขมันสูงเป็นโรคอ้วน เป็นโรคความดันนะ ต้องระวัง แล้วช่วงนี้หน้าหนาวแล้วนะ อาจจะมีเรื่องของหายใจไม่ค่อยสะดวกติดขัด อาจจะมีอาการหอบหืดได้นะจ๊ะ เลขเด่นเลขมงคล หนึ่งหกหกหนึ่ง ขอพรพระสังกัจจายเสริมดวง ทำบุญนิดนึงนะจ๊ะ เน้นทำบุญกับเด็กกำพร้า สัญลักษณ์ของไพ่แบบนี้นะคนเราถ้าจะหน้าใหญ่ใจป้ำอ่ะ เน้นไปที่เรื่องของทำบุญกับคนด้อยโอกาส ขอบอกบุญทำบุญกับเด็กกำพร้าวัดดอนจันทร์ประจำเดือนธันวาคมนะ อาจารย์จะไปส่งมอบด้วยตนเองทำประจำทุกเดือน ใครจะร่วมบุญกันก็ทักแชทมาได้ ใครจะดูดวงส่วนตัวเปิดไพ่ส่วนตัวก็ทักแชทมาได้ เป็นกำลังใจให้สาธุหนึ่งหกอย่าลืมกดแชร์นะคะ สัปดาห์นี้รวยรวยรวยค่ะ สวัสดีค่ะ